กดตัวนี้นะครับให้เป็น Eco Mode นะครับ นี่นะฮะ พอกดแล้วสังเกตได้ว่า แอร์จะ drop ลงนะฮะ ความแรงของแอร์จะ drop ลง ถ้าเราปิดนะฮะ กด กดค้างไว้นะฮะ แอร์จะแรงขึ้นมานะครับ ก็คือประหยัดประหยัดพลังงานนั่นแหละความหมายเนาะ ประหยัดน้ำมันนะฮะ ตอนนี้จับค่าได้ สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ นี่นะครับ น้ำมันลดไปประมาณสามขีดนะ เติมเต็มถัง ก็ไปไกลเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเปิด Eco Mode นะครับ โอเค กดค้างไว้นะฮะ Eco Mode จะขึ้นนะฮะ แล้วก็กดตัวนี้นะฮะ ให้เป็นตัว A นะ A off โน่นนะข้างบนนะ เวลารถจอดหยุดนิ่งอ่ะ เครื่องมันจะดับลง เวลาเหยียบเราเหยียบคันเร่งอ่ะ เครื่องจะติดขึ้นมา ไอไอระบบนี้ผมไม่ชอบ มันเป็นระบบประหยัดน้ำมันนั่นแหละ บางทีมันก็เสียจังหวะ ช่วงที่เราจอดปุ๊บกำลังจะแซงกำลังจะข้ามถนนอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยปิดไว้ดีกว่านะครับ หน้าจอปรับได้ประมาณสี่รูปแบบ ปรับได้สี่รูปแบบนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนจอเปลี่ยนทีมได้นะฮะ กดกล้องดูนะฮะ เลี้ยวนะฮะ ดูวงเลี้ยวนะครับ นี่นะฮะดูรัศมีวงเลี้ยวนะครับ ว่าพ้นขอบฟุตบาทหรือเปล่านะครับ ด้านข้างมีสัตว์เลี้ยงหรือไม่ หรือหลุมนะฮะ บ่อนะครับ ก็มีประโยชน์มากๆนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะอ่าไปกันเลยครับ นี่นะฮะ โอ้สุดยอดนะครับ แจ้งเตือนให้คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับอ๋อผมขับช่วงสั้นๆนะครับ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วฮะตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ